สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตีวอลสดกันนะครับ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ พลาดไหม โอเค เอาละ ทหารที่ผมเตรียมคือลาวาห้าตัวบอลลูนยี่สิบตัวนะครับ ยาบ้าสี่ยาพิษหนึ่งขวด คิงควีนก็พร้อมครับ เวลสามสิบเลย ผมจะตีอันดับที่ยี่สิบนะครับ เป็นบ้านเก้าตันหมด คิงสามสิบ ควีนสามสิบนะครับ โอเค ผมไม่กลัว ผมก็บุกเลย ผมก็ทำการปล่อยคิงควีนนะครับ นี่ปล่อยมาแล้ว ผมกะเก็บควีนเขานะครับ เข้าทางนี้น่าจะเก็บได้นะผมว่า ไม่รู้สิ มันต้องเก็บได้สิ ควีนเดินผิดทางนิดนึงไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ไอ้ดื้อ อย่าดื้อ อย่าดื้อ เฮ้ย ไอ้น้องอย่าดื้อ เออ ใช้พลังคิงเลยครับ โอเค ควีน ควีนผมก็เขวนิดนึง ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ อ้าว ควีนเห็นแล้ว เก็บควีน ป้าบ เอ้ย ทางนี้ได้ล่อแคนด้วยอ่ะ สุดยอดเลย ไม่คิดว่าจะล่อแคนได้ด้วย กะจะไม่ล่อแคนนะครับ แต่นี่ผม ผมล่อแคนออกด้วย โอ้โห เยี่ยมเลย เอาละ รอมันนิ่งๆก่อนครับ แล้วก็ลงยาพิษฆ่าแม่งเลย โอเค รอมันตายนะครับ ผมก็จะทำการปล่อยลาวาแล้วก็บอลลูนนะครับ รอพ่อมดตายก่อน เออ ตายไป แล้วก็ปล่อยลาวาลูนครับ เดี๋ยวเตรียมลงยาบ้าครับ ลงยาบ้าขวดแรก ขวดที่สองครับ ตอนนี้ลนมาก สายนี้นี่เสี่ยงมากครับ ถ้าไม่ได้สามดาวก็คืออดดาวนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เล่นนะ จากประสบการณ์ผมนะครับ เอายาบ้าขวดที่สองแล้วก็ลงลาวา ตรงนี้ก็ปล่อยบอลลูนด้านละสามครับ แล้วก็ยาบ้าครับ ด้านนี้บอลลูนสองลูกครับ อีกด้านนี้ก็สองลูกครับ โอเค แอร์หมดแล้วครับ จะได้ไหม จะได้ไหม เสียวมากอะ่ะ ผมไม่ได้ตี ผมไม่ได้ตีวอลสดนานแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวพลาดมาก แต่ตีสดมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ ผู้ชมจะเห็นแบบอารมณ์เราตอนตีนะครับ ว่ามันลุ้นแค่ไหน มันเสี่ยงมากครับเนี่ย ตีบ้าน บ้านนี้ตันหมดนะครับ เป็นบ้านเก้า คิงควีนสามสิบ ป้อมตันหมด กำแพงเวลสิบ ทุกก้อน <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่ามีบ้านช่างสองหลังเหลือจะปล่อยบอลลูนตรงข้างไหนดี ถ้าลาวาป๊อปสามตัวนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ผมก็ปล่อย ปล่อยด้านนี้ครับ ไม่ได้รีบรีบเก็บเร็วๆ รีบรีบรีบ เยี่ยมมาก ไอ้ลูกรัก โอเค ปล่อยต่อ โอเคครับ น่าจะสามดาวนะ ไม่พลาดแล้ว เวลาเหลือตั้งเยอะ สบาย ก่อนตีนี่แบบวางแผน <laughs> โอ้โห อย่างลุ้นนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บ้านอันสุดท้าย อืม สามดาว <laughs> ไม่พลาด <laughs> ลองลาวาห้าดู <laughs> แบบถ้าตีได้เราจะแบบ มีผลงานอวดแคนแบบ แต่ถ้าตีพลาดปิดเกมหนีเลย อืม ส่วนคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ